ขี้หลง ขี้ลืม ความจำไม่ค่อยดี ความจำสั้น จากการทำงานหนัก พักผ่อนไม่เพียงพอ หรือวัยที่สูงขึ้น ปล่อยทิ้งไว้อาจเสี่ยงเป็นสมองเสื่อม หรืออัลไซเมอร์ได้นะครับ แนะนำทานน้ำปั่น สูตรนี้บำรุงสมองเพิ่มความจำครับ มีอะไรบ้าง ไปดูเลยครับ อย่างแรกคือวอลนัทครับวอลนัทเคยเห็นไหม สังเกตไหมครับ มันเหมือนอะไร ดูดีๆนะครับ คุณจะเห็นว่ามันเหมือนสมองทั้งสองซีกมาติดกันเลย แล้วมันก็บำรุงสมองได้สุดยอดมาก โดยวอลนัทเนี่ยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า ALA ซึ่งเป็นไขมันดี เพิ่มการสื่อสารระหว่างเซลล์สมองทำให้จดจำและสมาธิดีขึ้น และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระพวกวิตามิน E โพลีฟีนอลซึ่งช่วยปกป้องเซลล์สมองจากการเสื่อมด้วยนะครับ สุดยอดเลยไม่กินไม่ได้แล้วครับเนี่ยวอลนัทนี่ใส่ลงไป 1 กำมือนะครับ ใส่ไป อันต่อไปคือกล้วยครับกล้วย อันนี้คงรู้จักทุกคนเนาะ <laughs> กล้วยเนี่ยมีกรดอะมิโนทริปโทเฟนที่ช่วยให้สมองสร้างเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขช่วยลดเครียด ผ่อนคลาย และทำให้อารมณ์ดีขึ้นด้วยครับ ใส่ลงไป 2-3 ลูกแล้วแต่คุณเลยนะครับ แกะนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป เทน้ำท่วมๆนะครับ มานี้โอเค ปิดฝาแล้วก็กดปุ่มนมถั่วปั่น แล้วกด start ไปเลยนะครับ ด้วยเครื่อง KPS Let's go สูตรนี้เนี่ยทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ โดยเฉพาะวัยทำงานที่ใช้สมองเยอะพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ แล้วก็ผู้สูงวัยด้วย ก็จะช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์สมองได้อย่างดี แล้วก็เพิ่มความจำด้วย เสร็จแล้วดูผลงานกันครับ โอ้ ยอด อย่างหอมเลยดูผลงานครับ โอ้โห เป็นครีมแบบละเอียดทุกอย่างถูกสกัดออกมาเป็นตัวยาพร้อมเลยนะครับกรดอะมิโนโปรตีนโอเมก้า 3 อยู่ในนี้หมดแล้วช่วยบำรุงความจำนะครับชิมกัน โอ้โห รสชาติมันนุ่มนวลไปอีกแบบนะครับไม่เหมือนอัลมอนด์แต่ว่า feel good มากครับ อร่อยมากแล้วก็เนียนมากละเอียดสุดๆเลยนะครับลองดื่มสูตรนี้ทุกเช้าสมองปลอดโปร่งความจำดีขึ้นแน่นอนครับอย่าลืมแชร์สูตรนี้ให้เพื่อนๆที่ขี้ลืมนะครับใครที่สนใจเครื่อง KPS Alpha นะครับเครื่องปั่นที่ทำน้ำปั่นนมปั่นได้ดีที่สุดสำหรับดูแลสุขภาพก็ inbox เข้ามาได้ครับและอยากให้ผมทำน้ำปั่นบำรุงส่วนไหนอีกคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะฮะส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจโค้ชต้นธรรมชาติรักษาแนะนำกดติดตามไว้ได้เลยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดสูตรน้ำปั่นดีๆแบบนี้ครับสวัสดีครับ